ผ่านพ้นไป1วันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับที่ประกาศอำลาทีมออกไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังเดินหน้ากันต่อไปนะครับในเรื่องของสโมสรใครจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในอนาคตของลิเวอร์พูลตรงส่วนนั้นพวกเขาต้องดำเนินการและจัดการและก็เชื่อว่า ตั้งแต่เดือน 11 ที่รับรู้เรื่องนี้กันมานะครับก็น่าจะมีขบวนการขั้นตอนสรรหาเดินหน้ากันไปพอสมควรบ้างแล้วนะครับกุนซือหลายๆคนที่ ค่อนข้างจะ มีชื่อเสียงแล้วก็ถูกคาดการณ์กันก็มีอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นชาบี้อลองโซจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฐานะศิษย์เก่าของสโมสรลิเวอร์พูลกลายเป็นเต็งหนึ่งที่หลายๆคนนะครับก็คาดการณ์ว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับหรือแม้กระทั่ง โรเบโต เดซาบี้นะครับก็โดยสไตล์การทำงานด้วยชื่อเสียงในเรื่องของการจิตวิทยาในห้องแต่งตัวที่ยอดเยี่ยมก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็จริงอยู่ว่าอาจจะมีการ พูดเปรยๆหลังจากโดนนักข่าวไปจีบๆเรียบๆเคียงๆกันมาก็อาจจะตอบกันในเรื่องของการกักๆในเรื่องของมารยาทต่างๆนานาก็เข้าใจได้นะครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่านั่นคือคำปฏิเสธแต่อย่างใดแต่มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่เราไม่อาจจะมองข้ามไปได้เลยนะครับว่าเขาอาจจะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลด้วยเหตุผล ที่รองรับได้หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับคนคนนั้นก็คือ เป๊ป ไลเดอร์มือขวาของเจอร์เก้น คล็อปป์นั่นเองนะครับจริงอยู่ว่าการที่มีการออกข่าวมานะครับว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเป็นทีมงานสตาฟโค้ชต่างๆอาจจะไปกันยกชุดพร้อมกับเจอร์เก้น คล็อปป์ซึ่งรวมถึง เป๊ป ไลเดอร์ด้วยเช่นกันแต่อย่าลืมนะครับการอำลาทีมของเป๊ป ไลเดอร์ในการประกาศครั้งนั้นเขาคือแค่มือขวาคือผู้ช่วยผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเท่านั้น แต่ถ้าหากมีข้อเสนอนะครับที่จะให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่อะไรต่างๆนานาก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เป๊ป ไลเดอร์สกำลังค้นหาทีมนะครับที่เขาเองอยากจะได้ขึ้นมาเป็นผู้นำมาเป็นเฮดโค้ชเต็มตัวนะครับที่สำคัญแต่ถ้าหากมันได้เริ่มต้นกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วมันก็น่าจะมี เป็นเรื่องที่น่าสนใจด้วย ที่สุดด้วยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เขาคิดว่าถ้าหากมีการเสนอเข้ามาจริงๆมันก็พิจารณาแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมนะครับเหตุผลที่อาจจะเป็นเป๊ป ไลเดอร์ได้นั่นก็คือเขาเองเป็นบุคคลที่อยู่เคียงข้างกายเจอร์เก้น คล็อปป์มาตลอดในระยะเวลาหลังๆนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จัก นักเตะทุกคนรู้จักระบบการเล่นต่างๆนานาที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้วางเอาไว้เนื่องจากการทำงานร่วมกันของเขานี่แหละครับและเขาเองก็ยังมีส่วนนะครับที่ลงไปนะครับฝึกซ้อมวางแผนการซ้อมออกแบบอะไรต่างๆนานามานำเสนอเจอร์เก้น คล็อปป์แล้วก็ลงไปนำฝึกซ้อมกับนักเตะด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ต่างๆนานาของเขา กับทางด้านนักเตะนะครับน่าจะมีส่วนสำคัญที่ถ้าหากเป๊ป ไลเดอร์เข้ามามันไม่ต้องมีการปรับตัวอะไรกันมากมายกับ การในฐานะที่ก้าวขึ้นมาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลด้วยนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับ เป๊ป ไลเดอร์น่าจะเป็นคนที่เจอร์เก้น คล็อป มองว่าถ้าหากเป็นเป๊ป ไลเดอร์ขึ้นมาจริงๆน่าจะเป็นคนที่เจอร์เก้น คล็อปน่าจะพอใจนะครับเนื่องจากเขาเองก็ให้เครดิตนะครับการทำงานของเป๊ป ไลเดอร์ว่าไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันในเรื่องของเรื่องระบบอะไรต่างๆนานาคิดแผนการในการฝึกซ้อมมากมายมานำเสนอเจอร์เก้น คล็อปชื่นชมเป๊ป ไลเดอร์มาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ การเปลี่ยนตัวการปรับตำแหน่งแท็กติกเขาคือที่ปรึกษาชั้นเลิศที่เจอร์เก้น คล็อปน่าจะพอใจถ้าหากสมมุติว่าคนที่ก้าวขึ้นมาต่อจากเขาอาจจะเป็นเป๊ป ไลเดอร์ซึ่งมันคล้ายๆกันกับระบบ backroom staff นะครับที่มีชื่อเสียงของลิเวอร์พูลในอดีตนะครับช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเปลี่ยนผ่านผู้จัดการทีมชื่อดังๆหลายคนนะครับแต่เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลยังสามารถเกรียงไกรได้ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีในช่วงระหว่างปี 70 80 มาจนถึง ช่วง 90 นะครับก็อาจจะทำให้ระบบ backroom staff ที่มีชื่อเสียงของลิเวอร์พูลอาจจะถูกนำมาพิจารณาก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราได้เห็นบิลแชงคลีย์นะครับต่อด้วยบ๊อบเพสลีย์มาโจฟาแกนนะครับแล้วก็มาที่เคนนี่ดอกลิชทุกคนประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านและแต่ละคนถือว่าเป็นกุนซือชั้นนำทั้งหมดนะครับแล้วก็การเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือไม่ได้ทำผลกระทบอะไรให้ลิเวอร์พูลต้อง ลดความแข็งแกร่งลงนะครับในอดีตซึ่งถ้าหากว่าการเปลี่ยนถ่ายจากเจอร์เก้น คล็อปมาเป็นผู้ช่วยก็น่าจะทำให้ มีโอกาสที่จะทำให้การทำงานของทีมมันไม่สะดุดและก็เดินไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป๊ปนะครับในปัจจุบันเองนะครับเขากับผู้เล่นทั้งหมดน่าจะสนิทสนมกลมเกลียวกันนะครับแล้วก็น่าจะรู้แผนงานการปฏิบัติการต่างๆนานาของสโมสรอย่างไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลยนะครับเพราะเขามีประสบการณ์ทุกอย่างแล้วก็ ถ้าหากใครคิดว่าเป๊ป ไลเดอร์นะครับพอที่จะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่นะครับถ้าหากได้รับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลก็ลองส่งความคิดเห็นกันเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณซื้อคนอื่นๆที่น่าสนใจมันอาจจะมีเหตุผลอะไรอีกหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างที่มัน อาจจะขัดแย้งกันที่ยังไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก โชเซ่ มูรินโญ่ที่ใครพูดถึงกันนะครับแม้ว่าจะว่างงานอยู่แต่ดูแล้วนะครับการที่จะมาร่วมงานกับทีมที่มีประเพณีหรือไม่มี งบประมาณมากมายให้เขาซื้อนักเตะเข้ามาเพิ่มเติมตามที่เขาต้องการได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะสมเหมาะควรอะไรกับ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับส่วนพี่แอนนะครับณสเปอร์นะครับ อังเก้ก็เพิ่งจะมาเริ่มงานกับสเปอร์ก็ไม่น่าจะ มีโอกาสในการที่จะย้ายมาน่าจะมีบทพิสูจน์ในการที่จะทำงานกับสเปอร์นะครับในขณะเดียวกันใครที่มองไปถึงยูเลียนนาเกลมันนะครับเขาเองก็มีหน้าที่จะต้องคุมทีมชาติเยอรมันเพื่อร่วมศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ คงไม่มีเวลาเหลือมากพอนะครับที่จะสลับสับเปลี่ยนหรือจบทัวร์นาเมนต์มาแล้วค่อยมาเริ่มต้นกันแล้วมันก็คงจะผิดวัตถุประสงค์บางอย่างที่เจนคล็อปรีบประกาศเพื่อให้ทีมเตรียมตัวหาผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อการเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้าด้วยนะครับมันมีอีกเหตุหลายหลายเหตุผลที่ทำให้กุนซือบางคนยังนะครับไม่สามารถที่อาจจะเข้ามาร่วมงานกับลิเวอร์พูลได้แม้ว่าจะเป็นยอดกุนซือที่น่าสนใจก็ตามแต่ในมุมของเป๊ป ไลเดอร์มันไม่ใช่อย่างนั้นสิครับถ้าหากเป๊ปได้เข้ามาทำงานทุกอย่างมันกำลังจะเดินหน้าต่อไปลิเวอร์พูลยุค 2.0 นะครับเวอร์ชัน 2.0 ก็ยังน่าจะ ดำเนินแผนการไปได้อย่างไม่มีสะดุดด้วยเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดในคลิปนี้คงต้องบอกว่าเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเป็นมุมมองว่าถ้าหากมันเกิดขึ้นจริงมันก็มีน้ำหนักที่รองรับและไม่สามารถที่จะมองข้ามไปได้เหมือนกันว่าทำไมนะครับ อย่าเพิ่งมองข้ามเป๊ป ไลเดอร์คนนี้ไปซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมก็เชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนไม่ได้ติดนะครับแล้วก็ฝีไม้ลายมือการทำงานของเขามันน่าจะทำให้เราเห็นและพอจะไว้ใจได้ว่าเขาสมควรที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลหรือเปล่าครับ